สีผ้าออกมาสีก็ตก
5 นาทีแล้วก็แกะออก
ใช้งานไม่ได้
เดี๋ยวเราจะสวยทุกอณูด้วยนาโนเทคโนโลยีครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ย ตอนวิทยาศาสตร์ที่เขาไปช่วยเขา
อยู่เบื้องหลังของตัวนี้มันก็คือ microneedle หรือเข็มจิ๋วครับเวลาใช้เนี่ยปักเข้าไปใต้ผิวหนังจะไปปักเนี่ยทำให้เกิดเขาเรียก microtrauma ซึ่งเป็นกระบวนการทางธรรมชาติแล้วว่าร่างกายก็จะฟื้นฟูตัวเองนะครับในกรณีนี้ก็คือจะสร้างพวกชั้นของคอลลาเจนอะไรเนี่ยขึ้นมา แล้วผลที่ได้มาเนี่ยมันจะทำให้ร่องรอยหรือริ้วรอยบนใบหน้ากลับเต่งตึงหรือว่าฟื้นฟูดีขึ้น
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้หายไปไหนมาครับ ไปหางานวิจัยที่
ตั้งแต่นักเรียน
จะช่วยให้พวกเราสวยขึ้นนะครับ
เรียน
อันนี้เป็นแผ่นแปะ
นะครับผ่าน การศึกษากระทรวงวิทย์
อาจจะงงว่าแผ่นแปะคืออะไร ไม่ใช่พลาสเตอร์เทปนะครับ
การพัฒนา
เป็นเข็มจำนวนหลายล้าน
ขณะเดียวกัน
เข็มอยู่ในนี้
ก็
นะครับ เพราะว่าเขาใช้นวัตกรรมจากนาโนเทคโนโลยี
เรียกว่าส่งเขาไปเรียนต่างประเทศด้วยทุน
ซึ่งเป็นงานวิจัยของทาง
อะไรไม่ได้
สวทช.
กลับมาไม่ได้นั่งเฉยๆก็
แล้วก็ได้รับรางวัลจาก
สร้างเรื่อง
กรุงเจนีวานะครับที่เป็นรางวัลทางด้านของนวัตกรรม
ลงทุนก็ไป ก็คือสวทชเขียน
ประโยชน์คืออะไร ประโยชน์ก็คือว่า
เคยอัปเดตให้ฟัง
โดยปกติเวลาเรามีริ้วรอยเราอายุมากแล้วเนี่ย
ตอน
เราจะมีริ้วรอยตามมาเนี่ยนะครับหรือมีหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ย
700 ในด้านต่างๆแล้วก็ นักวิจัยสามารถ
มันจำเป็นจะต้องสร้างคอลลาเจน
สร้างผลงาน
ซึ่งคอลลาเจนจะสร้างได้ด้วยต
ที่ เคียงบ่าเคียงไหล่กับต่างประเทศ
ัวของมนุษย์เองนะครับวิธีการก็คือว่า
จากตัวผลงานตีพิมพ์
แทนที่เราจะต้องเข้าไปที่คลินิก
จาก การจดสิทธิบัตรนะครับเป็นเรื่องใหม่ๆที่
ไปหาหมอใช้เข็มจิ้มหรือว่าในการสร้างคอลลาเจนต่างๆเนี่ยนะครับเราใช้ตัวนี้
หลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่นักวิจัยต่างประเทศ
เป็นผ้าที่
ทำได้ระดับเดียวกับเรานี่แหละหรือีบางครั้ง
ม นวัตกรรมในการที่จะผลิต
เป็นวิทยาศาสตร์เฉพาะ
ตัวผ้าเนี่ยครับให้มีเข็มให้มีลักษณะเหมือนเข็มนะครับ
ที่เราทำได้ไกล ก็มองเห็น ความต้องการของสังคม
อยู่หลายล้านเข็มเลยอยู่ในนี้ดูนี่
ความต้องการของประชาชนความต้องการของประเทศ
ไม่รู้เห็นเปล่าไม่รู้ เนี่ยแต่จริงๆแล้วในนี้ครับ
ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ
มันมีความแหลมคมเนี่ยอยู่ในนั้นซึ่งถ้าเราไปแปะครับมันก็สามารถที่จะ
ว่า บริษัทไทยเราเองส่วนใหญ่ก็ เริ่ม วิทยาศาสตร์
มีงานวิจัยแล้วนะครับว่า
แล้วก็กำลังต้องการ
สัปดาห์ละ2ครั้ง
การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์
นาน2 สัปดาห์ก็คือแปะ4 ครั้งเนี่ย
จะให้ ระบาดดีขึ้น ขณะเดียวกันสังคมเราเองก็จะมี
ผิวจากที่เคยเป็นร่องนะครับริ้วรอยจะลดลงเพราะฉะนั้นเพียงแค่มี
เรียกว่าช่องว่างระหว่าง วิทยาศาสตร์ที่จะเข้า
แผ่นแปะอย่างเดียวเนี่ยหรือตัวนาโนเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าเพื่อที่ทำให้กระตุ้นการ
การพัฒนาของประชาชน และความ ชน ว่ามีช่องว่างเยอะมากมี
ให้ร่างกายเนี่ยหรือผิวหน้าของเราเนี่ยมีสารอาหาร
เทคโนโลยีหลายๆอย่างที่
หรือมีวิตามินอะไรเงี้ยเข้าไปช่วยในการเติมเต็มตัวคอลลาเจนเนี่ยก็แนะนำว่าจะใช้ตัวนี้
แต่ไม่ ดัง ถึงมองว่าสวทชเป็น
ก็คือ ออยหน้าใสที่เราจะทำไว้ตอนแรกเราใช้ในส่วนของการ
ในการที่จะ
ก่อนล้างหน้า
เอา
ถูกไหมครับตอน
ความรู้ทางวิทยาศาสตร์
เช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอน เราก็
ทีมกันทำเรื่องสำคัญของประเทศในเรื่องต่างๆเรื่องปัญหาที่
ทาซะเลย นี่ ริ้วรอยเราอยู่กลางแก้มใช่ไหมเราก็ทาซะเลย
ประชาชนต้องการ
เพื่อให้มันแปะได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ในนี้มันมีวิตามินซีด้วยนะครับ
นะครับ
ก็ผสมกับคอลลาเจนพอดีที่จะ
ทำเรื่องเหล่านี้ให้เกิดกับความต้องการ
ช่วยในการกระตุ้นได้นะครับก็นี่ไปไหนแล้วล่ะ
ดังนั้น นี้ถึงใช้คำว่ากลุ่มพลังหลักก็คือกลุ่มพลังหลักด้านแน่นอนที่สุดพอเราพูดถึงไบโอเขาต้องเกษตรนะครับ
อ้าว มาเดี๋ยวเราทำให้ดูกันก็คืออันนี้ เป็น sterile
วันนี้ก็จะมาโชว์
ทำความสะอาดอย่างดีเพราะว่าได้อย.
ว่างาน
มาแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนนั้นจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
เราไม่ได้แต่
แต่ว่าเรากำลังจะพัฒนาที่จะมาใช้ใน
การปฏิบัติในห้องแต่วิจัย เขียน
กลุ่มของ
โชว์ติดผนังว่าเป็นงานตีพิมพ์
ระดับการบริโภคของเราเองสามารถทำได้เลยไม่ต้องหาหมอนะครับ
เรื่อง แล้วก็พวกเราไปเดินดูก็
วิธีการก็คือว่าเราใช้ตัวนี้ครับที่เป็น
จะเป็น งานวิจัยอย่างที่เมื่อ
ออยหน้าใสนะครับทำมาจากน้ำมันมะพร้าวซึ่งเราก็คงจะทราบแหละว่าตัวของน้ำมันมะพร้าวเองเนี่ย
เป็นอะไร เป็นเพียงแค่ตัวอีย่างบางตอน
ม สกัดมาจากตัวของธรรมชาตินะครับ
ในงานเนี่ยปีนี้อย่าง
มีผสมวิตามินซีด้วยเราก็ทาส่วนที่เราต้องการที่จะ
ได้ โชคดีฮะ
ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนะครับ
ทาง เป็น
เสร็จแล้วเราก็
ผู้อำนวยการที่ได้
ดูดีๆในนี้มันจะมีสองข้างอยู่
รื้อฟื้นงานแอคกลับมาเต็มรูปแบบ
แต่พลิกข้างไม่ได้เข็มเข้าไป
นะครับก็ สามารถที่จะมาอยู่ onsite
นะครับแล้วก็อันนี้ซีลอย่างดีเลย
มีการสัมมนากันเหมือนกับที่เคยจัดกันก่อนโควิด
นี่โอเคเปิดมาแล้ว นี่ เราก็แปะตรงไหนมีรอย
ก็เลยจะใหญ่กว่าด้วย มี 40 สัมมนานะครับ
ข้างแก้มมีรอยแล้วก็แปะนี้
ตัวบูธ
เฮ้ยมันจะมีรู้สึกว่าเป็นเข็มติดอยู่ข้างในเลยนะ
ผลงานวิจัย เนี่ยมี 70 กว่าบูธอยากที่จะเอาเรื่องอะไรไปขยายผลต่อ
เนี่ย เพราะว่ามันเปล่าๆไม่ติด
นะครับก็
เราก็ใส่นี่เลยนี่
สามารถที่จะฟังแล้วสนใจตรงไหนติดต่อเพิ่มเติมแล้วก็
เนี่ยแน่นอนชุ่มแล้ว จากนั้น
คุยกันเพื่อที่จะออก
เราก็
business model
แปะเข้าไป นี่เรียบร้อย
ผู้ปกครองก็เรามีกิจกรรมเยาวชน
ได้แล้ว โอ้ย ดวงอีกแล้ว
นะครับก็สามารถที่จะมาแล้วเข้า session ของเยาวชนได้
เอาใหม่ ทำเลยนี่ เราก็เอามาแปะข้างแก้ม
มีหลายๆอันนะที่ มาจากการที่สวทชลงไปในเครือข่าย
อยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่ไงแปะแล้ว
แล้วมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เกิดขึ้นจาก
แล้วแปะดีๆแปะแล้วเราค่อยกดนะครับเราอย่าไปแปะกดซ้ำๆนะ
การที่รัฐบาลเองก็จะติดขัดในเรื่องของบางเรื่อง
นี่เสร็จแล้ว ก็แปะไว้
ผลิตภัณฑ์ชุมชนทำแล้วคุณภาพไม่ดีย้อมสีผ้าออกมาสีก็ตก
5 นาทีแล้วก็แกะออก
ใช้งานไม่ได้
เดี๋ยวเราจะสวยทุกอณูด้วยนาโนเทคโนโลยีครับ
แต่ว่าตรงนี้อย่างเงี้ยเราอนุญาต ที่เขาไปช่วย
ชแวบมาแล้วครบ5 นาทีกำลังจะไปนอน เสร็จแล้วเราก็แกะออก แค่นี้เอง จากที่เป็นร่องอะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็จะ ลดเลือนริ้วรอย สวยทุกอณูครับ